ปนเจอ เ
สวัสดีครับพบผม SHIRO MOE GAME ครับวันนี้ก็มาเจอกับคุณ ToliZrain นะที่ The Zoo The Zoo ในเรียลสติล
ผมมาในธีมแข้งขึงวันนี้เพิ่งตื่นเที่ยง
นี่ผมยังไม่ได้นอน
เมื่อคืนผมหลอนฮิวหลอนโอเวอร์ไปหมดแล้ว
เฮ้ยโดนใครมาเนี่ย
เนี่ยเข้าใจนะแกนดีว่าเนี่ยแต่ไม่ต้องออกบ่อยขนาดนั้นก็ได้
แข่งมาเหรอแข่งร้านแล้วเหรออ๋อเจ็ด
เอาบูทไปตบแกนดีว่าตบได้นะ
อ๋อ
แต่เขาไม่ตายว่ะ
อ๋อเนี่ยนะ
ไม่จำเป็นที่ต้องเปิดหน้าไลฟ์
เอาบูธสายไหนให้ลองเล่น
ผมเอาบูท สายเวียแมนนี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่าคือมันสู้ได้ชิวๆเลยแต่เขาไม่ตาย
แต่เขาไม่ตายทำไมเขาก็ไม่ตายโอ้ my god
นี่แฝดหลวงปู่เข็มปะเนี่ย
เออ
turn 2 dam 3 over trigger
มึงใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
ติดงี้ด้วย
เกตตอนยืนเกต3 heal trigger dam 6 heal trigger
ยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ
ฮิวเก่งนะครับ
heal เก่ง
อืม ฮิวเก่งจังเลยฮะ แต่แล้วแปลกนะไอ้พวกเนี้ยคือมันจะเกาะกลุ่มแบบเข้า top แล้วไปตบกันเองบ่อยนะ พอแบบ โดนเองเข้าไป ฮิวเก่งจังเลยนะฮะพอเราไม่ลงแข่งไอ้เหี้ยเข้า top เฉยเลย ไม่มีใครขัดแข้งขัดขาไง
เปิด5ครับเอานินจา2ใบครับ
โอเคครับ
ติดอะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ติดนินจาหมดเลยนะฮะทิกเกอร์ติดนินจามี
ไม่เขาเล่นติด กันไปหมดเลยตัวเล่น
อ๋อนินจานะ
อะไรอะ อ๋อ ยังไม่ได้แยกเลยนะเมื่อกี้เสียบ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 เลย
จบเทิร์นครับ
เดี๋ยวนะครับ Stand and draw ครับ เล่นกับคุณนะผมสละการป้องกันดีไหม
ก็ดีนะเด็กคุณอะ เจ็ดสามเยอะผมจำได้
สละการป้องกันแล้วกัน
เนี่ยออกอย่างครับ 350ติดจองครับ
ไลท์จั่วหนึ่งครับ
ไม่ได้สักใบกูประกาศหาก่อนแท้
เล่น ออเดอร์ครับ จั่วหนึ่งแวนบวก5,000
โอเคครับ อย่างนี้เลยนะ
มาติดแต่ตา
แอทแทคคือ
ๆมีคนมาเสนออะแต่เป็น
โอกาส
โอกาสนะครับ
ของ BT10
ได้ใช่ครับคิวทิกเกอร์
ไปละ 500
ดาเมจเช็ค
กูก็เลยถามไอ้คนนั้นว่า
รอ
การ์ดที่รีมามัน double rare ในบล็อก12อ่ะ ขายไปเท่าไหร่ครับ
ส่งมาเป็นเดอะซูครับ
น่าจะ500บวกบวกอะครับแต่เดี๋ยวผมขอดูตอน
คิวทำงาน
ออกมาตอนแบบอะไรหลายๆอย่างแล้วเดี๋ยวจะบอกนะครับ ถ้าให้ได้น้อยกว่านั้นได้ก็
นินจา
แบบน่าจะไม่ต่ำกว่าฮะน่าจะแบบไม่สูงกว่า500อาจจะให้ได้แต่ขอดูอะไรก่อน
พอ
เพื่อคุณกูก็โอเคครับ <laughs> ลูกค้ารายใหญ่ <laughs> เสีย
พอสกิลครับ
แล้วก็ใช้
เปิด7ครับ
โอเคครับ
รหัสแล้ววะ
เอามีเข้าโซครับ
<laughs> พี่จำไม่ได้เลย
นกตัวไหนอะเดินไปตบปากที
10,000 Vanguard
โอ้ย
อืม
drive check ครับ ไม่มี trigger
damage trigger เช็คครับ no trigger ครับ
8,000 Vanguard
ตัวนี้13ตก
ใช่
ทิกมา ปล่อยครับ
จริงๆมันก็มี Wi-Fi นะแต่จำ
คีย์พาวครับ
จบ turn
ไม่ได้แล้ว
stand and draw ครับ ไลครับ skill ครับ เอามือเข้าโซนหนึ่งใบครับ เปิดมานี่ครับ เล่นมานี้ครับ จั่ว2แวนบวก5,000
เอาเรื่อง
ขอน้องคนนี้ลงมา10,000ครับ
ป้องกันครับ
15,000ครับ
โนการ
ได้ trigger เช็คครับ เช็ค over trigger ครับ
Holy shit man
โคตรโม้เลยครับ
โอเวอร์ทิกเกอร์ครับ
Over trigger
เอ้ย
เออ
ผมยิ้มเลยนะ
แย่เลย
over มา over กะแต่อยากได้มากกว่า
ฮิวดีกว่า
เออ <laughs> ฮิวยังรู้สึกดีประมาณนี้
เอ้ยผมตีไม่เข้าเลยนะ ไม่มีไม่มีตัวตีแล้ว
โอ้ ไอ over ที่มันต้องออกเขาเรียกไง
จังหวะบวก
ไอ over ที่ออกตอนไหนก็ได้อะที่ว่า deck แบบไม่มีผลกับ deck อะมันไม่มีปัญหาไปแต่ถ้าแบบมันสามารถทำให้เปลี่ยนได้ในจังหวะหนึ่งก็อยากให้ออกเหมือนกัน
เปลี่ยนดิ
ไลท์
ให้เขาจะเปลี่ยนตอนขึ้นเกรด3
เปลี่ยน
ใครจะไปเปลี่ยนได้แบบคุณล่ะ
เก มจะเปลี่ยนนิดหน่อยอะไรเงี้ย
เปลี่ยนเยอะเลย
โอ้โห
โอ้เปลี่ยนเยอะเลย
สกิลแวนการ์ด
ไม่นิดนะฮะเ
เออ
เปลี่ยนหมดดีครับ
กมไม่เปลี่ยน
ดีไหม
บุกหมดแล้วครับ
เออนี่เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนไอ
ก็เทคคนนี้
over ของลูเคียเปลี่ยนเป็นตัวเพิ่ม
โซครับ
wave ไง
เทคแวน
ไม่แต่กาวิเลียไม่น่าคอจากมือนะ จาก skill อะคือแบบ
5 ใบ
ไอ้เหี้ยออกมากลางอย่างนี้เลย
มาเลย อ๋อเอาชื่อเยอะ
บิเลแบบตบ
ใช่ครับ
ไม่กาลิเลโอออกมาแบบนี้ไม่เร็วกว่าแบบนี้
ตอนนี้ยังตีแถวหลังไม่ได้เนาะ
ใช่
แต่กาลิเวออกมาอย่างนี้เลย
ก่อนนะ
อ๋อ
บูม
โอเคครับ
แต่มิเลมาปุ้มตาย
พุทธบัสหนึ่ง
อยู่ทางนี้
เอาเลยการสองใบเข้าโซ
ไอ้เหี้ย ออกมาโดนปืนโดนอะไรเทวพันธ์โดนเทวพันธ์ยิงตาย อนาถเท แล้วแบบประเด็นคืออะไรวะออกมาโชว์ตอนเดียวนะ
อืมนี่ไง
ไม่คือแบบมันไม่เหมือนซอก้าเลยซอก้าออกมาโชว์ตอนเดียวชนะจริงออกแบบ
เทคคนนี้โซบาสครับ
ออกแบบทำ skill ให้ดูเลยแต่เนี้ย
จวนหนึ่งครับผมมันติดชื่อโจโจอยู่
เหมือนแบบ รีบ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 ปุ๊บ skill มีแค่นี้ว่ะ
เทคคนนี้ครับ
แต่ออฟฟิศดูแบบมี impact
เอาโซ เอาดอกยัดโซ
กว่าเลย ดูฟรีเลย
ที่ติดชื่อนินจา จากนั้น โซบาสหนึ่งครับ
นี่อ่ะ อ้าว ห้าสอง
สเปรียลคอ สองคนนี้วันติดชื่อโชโจอยู่เห็นดูจากบาร์
เดี๋ยวกูว่านะ พวกต้องไปหาใบนี้ ไอตัวเพิ่มไดอะเอ้ยแต่เพิ่มไดมันเป็นคอนยังไงนะ
โอเค
ไอตัวเพิ่มไดของ
ไดแรกต้องบอร์ดไดแรก
ต้องบอด
เท่านั้น
1กับ2ต้องไม่มีไดต้องไม่มี trigger
ไดแรก
ใบแรกต้องบอก
ไดแรก
อ๋อใบแรก เอ้ยแต่ในวงเล็บมันเขียนว่าต่อให้ได้ trigger ใบ2ก็จะไม่ได้ดอก
แต่
มันเป็น con
อ๋อ ต้องบอร์ดใช่ไหม
ต้องบอด2ใบเพื่อบวก1ไดโอ้โหเฮีย อันหาเท เสียเขา1ทิ้งมือ1ด้วยนะ
อะไรอะ
ไอตัวบูทกาลิเวีย
อืม โอเคเอาเลยครับ
บูทเขา 1ทิ้งมือ1แวนติดชื่อใช่ไหม
21,000 วันการ
ได้คอน
เท่าไหร่
21,000 31,000
ถ้าได้บอร์ดอะได้บวก1
เอ้ย 23,000 31,000
แต่ถ้าสมมติได้ที่2 ดันออก trigger อะก็จะหยุด เท่ากับว่าจะเสีย1เขาก็ทิ้งมือ1ที
อ๋อผมเป็นเกียร์สองแล้วเข้าเลย
คิดคอลทิกเกอร์ครับคีพลังข้างเลยครับ
บล็อก 09 อะกูอย่างเงี้ย อะไรนะ
พลังข้าง ไม่มีทิกเกอร์ครับ
สอง damage
ครับผม
first second ที่พลังให้กับ Vanguard
23,000เหมือนกันครับ
23ขอ5,000นะครับ
ครับผม
ผมเลือกที่จะ intercept ครับ
41,000เหมือนกัน
41,000ผมได้หนึ่ง trig
20,000ครับขอ25,000
ให้
จบเทิร์นครับ
เวลาวุฒ
30,000
2,000
อ๋อ
stand
ไอจังหวะราคาตกหน้าฟ้าไป
and draw ครับ
เทเกียร์เนี่ย
ทิ้งครับ
เออเทเกียร์ตอนแรกขายได้ 5,000
ตัวนี้ครับกับใต้กองสวัสดจั่ว
เอาอะไรเอาอะไรไหมเขียนให้ไหม
นะ มีอะไร ไหนวิ
ของ DSS
แล้วก็สามารถทิ้งมือหนึ่งใบนะฮะเพื่อ search
เนี่ยกูได้กูทิกเพลมูนกูเล็งไว้แล้ว
การ์ด ทิ้งมือหนึ่งเพื่อเอา
แยกให้พี่เจนี่เผื่อเขาใช้
อุ้ย ของดี
อันนั้นอ่ะเดี๋ยวว่าจะไปขาย
ของดีมีอะไร
เพราะว่า
อุ้ย
ไลครับ
เอามาจากไหนเนี่ย
นี่พี่เจให้
เออ
อ่า
ฝากพี่อาร์ตฝากหาทิกเกอร์แดง
จั่วสาม
อ๋อไม่ใช่ของพี่นัทอะ
เนี่ย อ่ะเนี่ย
นี่เนี่ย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 ทิกเกอร์แดง
เนี่ยนะสอง
เออ
นี่
ข้าง
เนี่ยอ่ะ
เนี่ยเพียบเลย
skill ครับโซบามานี เปิดห้าครับ
นี่
เนี่ยพอดีเลยกูได้ trigger น้ำเงินอีกชุดหนึ่งเอาไว้ใส่นอน ใส่รอเลย ฟอนต์ คี
ไม่ขอ
ครบปะวะ
ครบแล้วเกินด้วย
ไม่ขอ
เราโซบารับเทคเฉย
จั่วจั่วก็ได้ฮะ
เฮ้ยแต่หาเกรด2ไม่เจอว่ะหรือว่ากูขายไปแล้ว
ๆนะ ได้จั่ว
ไม่
ไอ้
แค่สอง
ขอโซบาจั่วขอ
เกรด2 สีแดงอ่ะ
ไม่
ให้พี่นัทไปแค่3ใบเอง
มันต้องมีอีกหนึ่งเด็ก
มันมี7อ๋อ มันมี7หรือ6ป่ะ มี7อ๋อน่าจะขายไปแล้วมั้งชุดนั้นน่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ผม battle เลยเนาะ
เล่นมันนี่ไปยังอ๋อเล่นไปแล้ว
เพราะว่าพอเองบอกว่าไม่ต้องเก็บขายเลยอ่ะพี่น่าจะขายชุดนั้นไป
เล่นไปแล้ว อืม มันนีไปอ๋อข้างล่างมองไม่เห็น
ฝั่งนี้เล่นมาดีแล้วโซบะ
เนี่ย ขาดคีใบหนึ่งแต่ไม่เป็นไรกูมี
ตีครับ
ที่เลย
20,000
คี
ผมได้โอเวอร์
เนี่ย
เสีย
อ๋อ
คี
ผมลืมไปเลย
ฟอนต์ฮิว
อืม
ดอสี่โอ้โหเกือบขาดคีใบหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไรที่บ้านยังมีคีสีแดงอยู่
อ๋อครับ
กัดกี่ใบนะ
ไม่เด็กอันนั้นนะ
เสียดายไม่สวยเท่าไหร่น่าจะน่ารักกว่านี้
อะไรเนี่ยนะ
ตีครับ
นินจา
มังกรนินจางั้นมึงก็ต้องแปลงร่างได้เหมือนไอเนี่ยเหมือนสลามอ่ะ
อืม
มึงต้องแปลงร่างเป็นผู้หญิงได้ถึงจะน่ารัก
ไม่ดูอย่างไอแมวตัวเริ่มดิพี่ยังแปลงร่างเป็นมังกรแล้ว
ป้องกันครับ
ไม่ใช่มังกรเป็นงู
อันนี้แรงเกินไปครับ
ตีครับ
เข้า
เขาครับของ
ของใช่ของบาป
ไนท์ โซบะ
โอ้ไม่มีที่อะไร
ลุกครับ เข้านะครับ เฟิร์สเช็คครับเช็คข้างเช็คครับ
จบแล้ว จบแล้ว
รอเฟสติวัลบล็อกหน้าเผื่อออกเป็นคีแบบก็เรียกไง
ดาเมจเช็คครับคริติคอลทิกเกอร์แวนการ์ด
คิวครับ
ดากอนมองเหรอ
มาสามแปด
ออกเป็นคีพวกอะไรอะพวกดากอนมองพวกดากอนแดนเซอร์อะไรเงี้ยบ้างนะ
โจมตีใส่ แวนการ์ดครับ 38,000
ไม่น่าได้ใช้
อะไรไปเนี่ย
ไม่มีทิกเกอร์
เฮ้ย
โจมตีแวนครับ
ใบนี้ไงก็ใช้ไม่ก็เลีย
ไม่ใช้แล้ว
มันชุบสองอะ
ไม่ได้ใช้แล้ว
48เนาะ
ใช้ใบอื่นเหรอ มันมีใบชุบอื่นใช่ไหม
เอฟเฟกต์ครับ
ก็ตัวนั้นนะมังกรนั้นนะ
อ๋อเออว่ะ
Stand and draw
ลงแล้ว
เทคคนนี้
ใช้ชุบสอกก้า
ดีไหม
ตัวบาสหนึ่งไล่นั่นลง
เทคแวนครับ
ได้เลยครับ
โซบาสหนึ่งเปิดสาม
ได้เพิ่มไหมเมื่อกี้
ไม่อ๋ออันนี้
เปิดสามโม่หนึ่งคอหนึ่งนะ
ขอมือกี่ใบครับ
1 2 3 4 5 6 7 ครับ
เพราะว่า
ไม่สอกก้าเกมหนึ่ง
7 มือ7แดม4เพอร์โซนาไลท์ครับ
เอ๊ะใช่ป่าวะ
ต้องถามยังไม่เพอ
ที่เป็นผีปะ
ลืมไปว่าผมเริ่มทีหลัง
อืม
ถ้าเป็นผีก็โซบาสหนึ่งเปิดสามโม่หนึ่งชุบหนึ่ง
นี่หว่าเอ้ยเริ่มก่อน
ชุบตัวหนึ่งที่เกตเท่ากับในตามกอแวน
บายคนนี้
กับเด็กแล้วก็จะมี
คนนี้
อีกตัวหนึ่งเป็น
แล้วก็
โซบาสหนึ่งชุบจากดอกตัวหนึ่งบวก 5,000มีออเดอร์นี้มันหน้าคล้ายๆกันสองใบ
นี้ก่อน โตหมดแล้ว อันนี้ แล้วก็
ใช้โซบาสเหมือนกันแต่นั้นคอได้บวก power แต่นั้นได้โมเด็กแล้วก็ชุบ
คอครับ ใช้เทคแวนครับคาร์ดบัส
แล้วก็ออเดอร์ชุบมีเลยวะ ออเดอร์ชุบส่วนใหญ่ก็ซอก้าแหละ แล้วก็มีไอ้นั่นแหละไอ้หมานั่นแหละแต่ถ้าเล่นตรงสายมันได้ชุบสองไง เขาหนึ่งโม่สามถ้าแวนเป็น แมกโนเลียตื้อดื้อดื้อไม่ใช่
บวก5,000บวก5,000เทคคนนี้โซบัสจวนหนึ่งครับ สลับที่
โอเค
สลับที่ด้วยหรือไม่ สลับครับ
โอเค
ตีแวนครับ
เท่าไหร่ครับ
อ๋อเมื่อเที่ยงไปรู้แล้วกินอะไรไปถึงเดินไปดู
23,000
อันนี้เป็นสามเสร็จครับ
ไอ้นี่กันเลย เที่ยอะไรเงี้ย
เป็นสองได
หมูแดง
สองใบนะครับ
ครับผม
กะเพราเครื่องในเรียบร้อย
แวนทั้งหมดครับ
โอเคเลยครับ
เครื่องในครับผัดกะเพราเลย
แวนทั้งหมดครับ
หนึ่ง damage หนึ่ง
คิดเที่ยวไม่ออกผัดกะเพราเดียว
damage นะครับ
damage ครับผม
damage check ครับ no trigger ครับ
กินอะไรไม่ออกผัดกะเพราเลย
18,000แวนครับ
เลนละเท่าไหร่นะครับ
23 23 28 34ครับ
โอ้แล้ว
แต่ 34
เห็นปะมีเบิกราคา
ไม่พอครับปล่อยเลยครับแพ้ครับ
เพราะอะไรรู้ปะ น้องงูน่ารัก ย้ายค่ายย้ายค่าย
โอเคครับ
นี่เจอหน้าผมไม่รอด มีเพอด้วย
ใช่ โอเคจบไปแล้วนะครับ